ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญสวยๆนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะฮะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันนะครับ นี่คือเหรียญรุ่นราชาพยัคฆ์นะฮะเสือ2ป๋องสุพรรณนะฮะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นนี้ออกเมื่อปี เป็นพระของปี 2564 นะพระปีลึกนะฮะ ที่ผมได้มาวันนี้นะจริงๆแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะพระมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อเงิน 5 เหรียญแต่ว่า ผมโพสต์ลงไปในทางYouTube แล้วก็ เนื้อเงินลงยาลายเสือแดงนะมีลูกค้าปิดไปเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับในลังนะฮะเขาจะการันตีเนื้อเงินหลากสีนะก็คือเนื้อเงินที่มี 7 สีนะฮะ1เหรียญแล้วก็เนื้อเงินลงยาธงชาติ1เหรียญส่วนเนื้อเงินแถมยกลังจะเป็นเนื้อเงินลงยาลายเสือแดง1เหรียญลายเสือเหลือง1เหรียญและลายเสือน้ำเงินอีก1เหรียญรวมแล้วก็เป็น5เหรียญนะสำหรับเนื้อเงินของรุ่นนี้พอดีผมไปได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะ มาแบ่งปันราคาแบ่งปันให้ทุกท่านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญกันนะครับ ต้องบอกว่านะครับรุ่นนี้นะฮะผมได้เอามาลง YouTube เมื่อปีประมาณ1ปีนั่นแหละนะครับผมได้มาลง YouTube ตอนนั้นก็เปิดอยู่ประมาณรุ่นละ400นะปัจจุบันราคาก็สูงนะเล่นหากันนะราคาสูงแล้วนะฮะต้องเรียนให้ทราบนะครับ นี่คือเนื้อเงินลงยาธงชาติเป็น รายการการันตีในลังนะครับเขาเรียกว่ารายการ การันตีในลังนะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะทำการ ส่องความสวยให้ท่านชมนะครับ วันนี้เรามาชมครับ ผมว่านะ ส่วนใหญ่นะ เหรียญที่ต้องว่าเนื้อดีกว่านะครับนะเนื้อที่เป็นเนื้อที่นิยมในวงการพระเนี่ยถ้านอกจากเนื้อทองคำนะฮะก็คือเนื้อเงินนะลูกค้าคงไม่มีใครนะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีใครไม่ชอบไม่อยากได้เนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อที่ทุกท่านนะ ต้องการนะฝันหาอยากได้อยากครอบครองนะนี่คือเนื้อเงินครับผมนะฮะเนื้อเงินแท้ๆลงยาลายธงชาติเสือ2ป๋องสุพรรณนะเสือ1คือรุ่น รวยอะไรนะพยัคฆ์แสนล้านนะเสือ2คือราชาพยัคฆ์นี่ด้านหลังจะเป็นเสือคาบดาบมีดอาคมแบบนี้ เห็นไหม ต่อโคดหัวเสือ และโคด ศาลา100 ปีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเสือพ่นไฟ นะเป็นรูปเหมือนพิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ งานลงยาโดยช่างสาวสมงคลศิลป์แกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับผลงานการจะสร้างโดย ป๋องสุพรรณนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็ที่สุดแล้วฮะ ดูนะฮะ ด้านล่างเห็นไหมครับ ดูความสวยงามฮะ ดูงานลงยาฮะ จมูก 100% นะจมูกที่สวยเลยเป็นไงฮะ สวยๆนะลูกค้าดู สวยมากนะครับเหรียญนี้เลข1719นะเป็นการ ยิงเลขด้วยเลเซอร์นะไม่ใช่การตอกนะฮะเป็นการ ยิงเลขด้วยเลเซอร์นะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ตอกโค้ดศาลาแล้วก็ตอกโค้ดหัวเสือนะครับ สวยงามมากลูกค้านะครับเปิดไว้ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะใครอยากได้ราคาแบ่งปันผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้นะครับโดยเฉพาะเนื้อเงินเนี่ยเป็นเนื้อที่ต้องบอกว่าเป็นยอดนิยมนะเป็นเนื้อยอดนิยมในวงการพระ ทุกท่านนะมาลุ้นพระกับผมเนี่ยนะเพราะทุกท่านอยากได้เนื้อเงินกันนะครับวันนี้ท่านไม่ต้องลุ้นนะท่านจะได้เนื้อเงินนะจากผมไปในราคาแบ่งปันให้ท่านนะฮะนี่คือพระปีลึกนะต้องบอกก่อนนะฮะพระปีลึกนะพระปี64นะฮะ พระปีลึกนะฮะผมให้ท่านเหรียญละ 2,000 นะฮะ ผมให้ท่านเหรียญละ 2,000 นะท่านดูหน้าตาพระก่อน สวยมากลูกค้า ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะฮะเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปี65นะฮะ ต้นปี65ปลายปี64ผมจำไม่ได้ ประมาณนั้นนะฮะ พาดู พระแท้ๆใบหน้าต้องคมชัดแบบนี้นะ ดูความคมชัด เสือพ่นไฟครับนี่นะ เห็นเป็นหัวเสือกำลังพ่นไฟเห็นไหมฮะ เสือเลี้ยวหลังนะลูกค้าพ่นไฟเห็นไหม สวยนะฮะนี่ รายละเอียดต้องได้แบบนี้ครับพระแท้ครับ เนี่ยเห็นไหมพระครูวินิตปุญญกรฮะยังเป็นพระครูอยู่นะฮะนี่ไหม นี่นะครับ พระปีลึกครับปี64คุยพื้นเห็นไหมฮะ งานคุยพื้นลงยาครับ ชื่อรุ่นราชาพยัคฆ์ครับ ตอกโคตรสลาเห็นไหมฮะนี่ เลข number 1719นะฮะ เลข1719นะเหรียญนี้ ต่อโค้ดหัวเสือแล้วก็โค้ดศาลา100 ปีนะฮะนี่ มองเห็นไหมเอ่ย กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะครับอันนี้นี่เห็นแล้ว แล้วก็โค้ดหัวเสือนะครับ มองเห็นไหมฮะนี่ ประมาณนี้นะครับนี่เลข ไม่โฟกัสนะลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะ เลข5719นะครับนี่ สวยมากครับดูครับ สวยนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อพัดครับ หน้าเหมือนเป๊ะนะครับดูหงดูห่วง ของแท้แน่นอนครับการันตีครับลูกค้า สวยงามมาก ดูขอบเหรียญฮะ ขอบตรงขอบตัดครับ สวยครับ ใครอยากได้ก็แบ่งปันให้ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะลูกค้านี่ดูสวยๆนะฮะ เหรียญละ 2,000 นะเอาราคาแบ่งปันทุกท่านไป นะครับเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ ใครอยากได้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะฮะ เนื้อเงินนะครับนะสวยมากลูกค้าเดี๋ยวส่องอีกที ส่องให้ดูอีกทีนะฮะ เห็นไหมครับนี่ เลข5719นะครับ ต่อโค้ดศาลา100 ปีครับ ต่อโค้ดศาลา100 ปีครับ ต่อโค้ดหัวเสือด้วยนะครับเป็นเสือคาบดาบฮะ สวยครับ สวยมากลูกค้า ครับ เดี๋ยวส่องใหม่ นี่ดูหน้าหลวงพ่อชัดๆเลยลูกค้า สวยมากนะครับ ใครรับก็แบ่งให้นะที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับ เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับเหรียญละ 2,000 นะฮะให้ 2,000 ไปเลยฮะนี่ เลข5719นะใครรับปิดไป 2,000 นะครับอ่ะขออนุญาตเก็บไว้นะนี่คือเหรียญแรกนะฮะ รีวิวให้ทุกท่านชมนะครับอ่ะมาดูเหรียญถัดไป นะฮะ เหรียญนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินลงยาลายเสือน้ำเงินฮะ ลายเสือน้ำเงินฮะ เหรียญนี้อ่ะตัดถุงซีลท่านชมเลย ลายเสือน้ำเงินครับ นี่ลูกค้า ดูครับ จมูกสวย 100% นะนี่ สวยๆเลยลูกค้า เลข9405นะครับ เนื้อเงินนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ เลข9405ครับต่อโค้ดเป็นศาลา แล้วก็หัวเสือครับ อุ้ยดูหน้าเสือสวยมาก ดูหน้าหลวงพ่อ จมูกโด่งๆเลยฮะ 100% งานลงยาเสือ เสือพ่นไฟครับ สวยมากลูกค้า นะใครอยากได้เหรียญนี้ก็ เปิดให้ที่ 2,000 บาทนะฮะ เปิดให้ที่ 2,000 บาทนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะครับใครอยากได้เหรียญนี้ก็เอาไป 2,000 บาทนะครับนี่นะ สวยๆลูกค้าดู เลข5เลข9405นะครับ นี่นะใครอยากได้ก็เอาไปที่ 2,000 บาทนะครับให้ราคาแบ่งปันทุกท่านนะ 2,000 บาทนะครับนี่ เห็นไหมครับ ดูงานลงยาครับลูกค้า ดูความสวย ให้ดูทุกช็อตทุกมุม นี่ ดูความสวยครับ สวยมากเห็นไหมฮะ ให้ท่านดูทุกมุมเลยฮะ เอียงให้ดูเอียงซ้ายเอียงขวาดูเหรียญสวยมากลูกค้าดู สวยไหม สวยมากนะฮะนี่ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งฮะ ครับ สวยไหมฮะ เมื่อกี้ปิดไฟไว้นะ สวยจริงๆฮะลูกค้าเอาไป 2,000 ครับเอาไป 2,000 นะใครอยากได้ใครรับเอาไป 2,000 เลย นะครับเหรียญนี้นะครับเนื้อเงินลงยาลายเสือน้ำเงินนะครับเลข950 9405นะครับ9405นะฮะ ใครรับก็เอาไปที่ 2,000 บาทครับส่งฟรีนะฮะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะ ขออนุญาตเก็บเหรียญนี้นะครับ เก็บเหรียญนี้ก่อนนะฮะ ดูเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาลายเสือเหลืองครับนี่ โอ้ยองค์นี้สวยมาก เนื้อเงินลงยาลายเสือเหลืองครับ สวยฮะ ลายเสือเหลืองครับ ให้เหรียญละ 2,000 นะลูกค้านะ นี่นะครับ จมูก 100% ดูโอ้โหงาน ดูสียาก่อนฮะ เหรียญนี้เลข5022ครับ ต่อโค้ดที่เดียวกันนะฮะ นี่ลูกค้า ต่อโค้ดศาลาแล้วก็โค้ดหัวเสือนะครับเลข5022ดูครับ ความสวยครับ ให้ดูหลายๆมุมฮะ พลิกให้ดูหลายๆมุมครับ สวยมากครับ
เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมือถือปิดอยู่
นะครับ
คุณ
นะครับ ดูครับ ดูความสวยฮะจมูก 100% ครับดูหน้าหลวงพ่อ สวยมากลูกค้าดูจมูก 100% เสือพ่นไฟครับ ด้านล่างก็เป็นหัวเสือนะฮะนี่ สวยไหมลูกค้า ให้ดูหลายๆมุมครับ ครับสวยมากลูกค้า เอาไป 2,000 นะลูกค้านะ ใครรับเอาไป 2,000 นะครับ เห็นไหมฮะ ใครรับผมแบ่งให้ 2,000 นะครับ เอาไปเลย 2,000 นะฮะเหรียญนี้นะฮะใครรับไป 2,000 นะฮะเดี๋ยวส่องให้ดู ดูหน้าหลวงพ่อ ดูความสวย นี่เป็นไงฮะ เอาไป 2,000 เลยฮะใครรับปิดไปครับ สวยๆเลยครับ งานลงยาคุยพื้นครับสวยๆฮะลูกค้า เลข5022ครับต่อโคดศาลา ต่อโคดหัวเสือครับชัดเจนลูกค้า โอ้ยสวยมาก ตัวหนังสือเป็นสันเป็นแท่งครับผลงานการแกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่ฮะ สวยมากใครรับเอาไป 2,000 นะฮะ 2,000 นะครับเหรียญนี้นะฮะ 2,000 บาทนะฮะเอารวมส่งไปเลยส่งฟรีครับ 2,000 นะ สวยมากลูกค้าดู 2,000 นะครับนี่ ให้ทุกท่าน 2,000 ครับ โอเคเนาะใครรับแจ้งมานะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งเหรียญสุดท้ายนะครับ ใครไวคนนั้นได้นะฮะราคานี้นะฮะ 2,000 นะครับต้องบอกก่อนนะฮะ โอ้องค์นี้ทีเด็ดเลยฮะ ลงยาหลากสีครับนี่คือรายการการันตีในลังฮะ ลงยาหลากสีครับองค์นี้โอ้เด็ดมากนะครับ โอ้ไปเลี่ยมทองที่สวยเนาะ เลี่ยมขึ้นคออู้ลูกค้าสวยมากดู องค์นี้ฮะสวยมากครับ เลขอะไรนี่ ลูกค้าดู เลข15864ต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดหัวเสือ สวยมากนะครับ ดูด้านหน้า โอ้งานลงยาครับ ดูงานลงยาครับ สวยมากลูกค้าดู ให้ดูหลายมุม ดูครับดูครับ ความคมชัด ไหปลาลงปลาร้านะครับ สวยครับดูงานลงยาครับ สวยมากลูกค้า สวยจริงครับ นะครับ สวยมากครับเป็นไงฮะ ดูด้านหลังครับ เนื้อเงินนะครับนี่คือเนื้อเงินนะลูกค้า มีใครฮะจะไม่อยากได้เนื้อเงินครับนะ เป็นที่ใฝ่ฝันของนะนักนิยมสะสมวัตถุมงคลอยู่แล้วครับนี่คือเนื้อเงินนะท่านไม่ต้องลุ้นเลยฮะนะท่านไม่ต้องลุ้นเลยนะผมแบ่งปันท่านเลยนะครับเหรียญละ 2,000 นะครับ ท่านไหนอยากจะรับก็ติดต่อเข้ามานะครับนะเหรียญละ 2,000 นะครับ เหรียญนี้ก็ให้ 2,000 นะครับนะลูกค้าเอาไปราคาแบ่งปันครับนะท่านกัดฟันเอาไปเลยนะดีกว่าท่านลุ้นนะฮะ เห็นไหมพระครูวินิจปุญญากรนะพระดีปีลึก จัดสร้างโดยป๋องสุพรรณนะสร้างเมื่อปี2564นะครับพระปี64นะนี่ สวยมากครับ แล้วราคาเนี้ยพระปีลึกด้วยท่านจะไปหาจากไหนครับนะฮะ บอกได้คำเดียวฮะ เดี๋ยวส่องความสวยให้ชมหน่อยนะครับ โอ้ยหน้าพระ ดูสียาลูกค้า เป็นยาร้อนนะเป็นงานลงยาร้อนนะลูกค้าเห็นไหม สีสดมาก งานลงยาร้อนลูกค้าเนี่ย องค์นี้ถ้าไม่มีใครเอานี่ผมจะเอาไปเลี่ยมนะเนี่ย ลงยาหลายสีเลยผมชอบ เป็นสีลุ้งเลย เวลาเลี่ยมขึ้นคอแล้วมันเด่นดีนะฮะ ครับเลข15864ต่อโคตรหัวเสือครับสวยๆเลยลูกค้า นะครับ 2,000 บาทลูกค้าใครรับก็แจ้งเข้ามานะใครอยากได้ปิดเข้ามาเลยนะครับ เปิดให้ที่ 2,000 บาทนะฮะสวยไหมลูกค้า ยังสวยนะครับ เป็นไง ครับให้ที่ 2,000 บาทนะครับนะใครรับก็ แจ้งเข้ามานะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับมีทั้งเบอร์โทรนะท่านไหนสะดวกโทรก็โทรนะท่านไหนสะดวก ไลน์ก็ไลน์นะครับนะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ด้วยนะครับอยู่ที่มุมหน้าจอนะมุมหน้าจอด้านบนแล้วก็มี QR code ไลน์ด้วยนะ ท่าน หยิบมือถือของท่านขึ้นมาสแกน QR code ที่หน้าจอตรงที่หน้าจอได้เลยมันจะเพิ่มเพื่อนเข้ามาทางไลน์นะครับท่านก็ติดต่อเข้ามาท่านจะเอาเหรียญไหนนะครับ มีอยู่4เหรียญนะครับ4เหรียญสุดท้ายนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะฮะให้ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะท่านไหนอยากจะได้เนื้อเงินเอาไว้ครอบครองนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเหรียญรุ่นราชาพยัคฆ์เสือ2ป๋องสุพรรณหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ